นักเรียนทำความเคารพ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะครูชื่อนางสาวศรีไพรเจริญรำนะคะครูชื่อเล่นชื่อเอิญวันนี้นะคะครูจะมาทดลองสอนห้องเราห้องม.5/3 ซึ่งจะสอนเรื่องธรรมชาติของไฟฟ้าสถิตครูจะขออนุญาตบันทึกภาพวิดีโอ และก็บันทึกภาพถ่ายนะคะ เพื่อนำไปตัดต่อในรายวิชาที่ครูสอนนะคะ ขออนุญาตน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่การเรียนการสอนนะคะครูขออนุญาตเช็ครายชื่อของนักเรียนที่มาเรียนภายในวันนี้ก่อนนะคะจิซินี มาไหมคะสรศักดิ์ สมเกียรติ รัชตะ ธนากร สรศักดิ์ สุภากร นานิชา กัลยวัฒน์ แสงระวี ก่อนที่ครูจะพานักเรียนเข้าสู่เนื้อหานะคะครูจะพานักเรียนทำกิจกรรมการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ขอให้คุณครูพี่พลอยนะคะแจกลูกโป่งให้กับนักเรียนทุกคนค่ะแล้วก็ยางคนละหนึ่งเส้นนะคะ โดยครูนะคะจะให้นักเรียนทำการเป่าลูกโป่งในเวลา1 นาทีนะคะ ได้ครบยังคะ ได้ครบทุกคนยัง ครูจะให้เวลาพวกเรา1 นาทีในการเป่านะคะ1 2 3เป่าเสร็จแล้วก็ให้มัดยางนะคะ เป่าดีๆเป่าดีๆ ใหญ่ๆกว่านี้ค่ะใหญ่นิดนึง ประมาณเท่าลมก็ได้ค่ะพอดีพอดีเอาลองแตะด้วยนะคะ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวระเบิดอันนี้เป่าได้ยัง เอามาเลยมาเลย พอนักเรียนเป่าเสร็จแล้วนะคะครูจะให้นักเรียนนำลูกโป่งนะคะมาถูกกับเสื้อของเราหรือเสื้อกันหนาวของเรานะคะเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนนำไปจ่อที่เส้นผมแล้วให้สังเกตว่าเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้น ลองทำดูค่ะ ดูครูถามครูมีรางวัลแจกด้วย ขึ้นไหม ขึ้นไหมขึ้นไหม ครูลืมบอกไปว่าหากใครสระผมแล้วใช้ครีมนวดเนี่ยมันจะไม่เกิดปรากฏการณ์ ขึ้นไหมขึ้นไหม เป็นยังไงบ้างลองทำกับผมผู้หญิงดูผมผู้ชายขึ้นไหมคะ
ไม่ทำไม่ได้ค่ะ
โอเคค่ะนักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมเมื่อเราถูลูกโป่งกับผ้าแล้วนำไปจ่อกับเส้นผมแล้วเส้นผมของเราเกิดการตั้งขึ้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรมีใครตอบครูได้ไหมคะครูให้รางวัลค่ะ
เป็นการเสียดสีค่ะ
มารับรางวัลเลยค่ะ ขออีกหนึ่งคนค่ะ ตอบไหมตอบไหมขออีกหนึ่งคน ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ ใช่หรือเปล่า เอามารับขนมค่ะ
แรงดึงดูดค่ะครู
เดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยนะนักเรียนว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ค่ะที่ลูกโป่งสามารถดูดเส้นผมของเราได้นักเรียนดูนะคะเกิดจากการที่เราถูลูกโป่งด้วยผ้าขนสัตว์หรือเสื้อของเราเนี่ยมันจะเกิดการถ่ายเทอิเล็กตรอนให้กันและกันนะคะโดยวัตถุที่ได้รับอิเล็กตรอนเราจะเรียกว่ามีประจุเป็น อะไรคะ เป็นลบแล้ววัตถุที่สูญเสียอิเล็กตรอนหรือให้อิเล็กตรอนเข้าไปเนี่ยจะมีประจุเป็น ซึ่งเป็นไปตามกฎการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวครูจะลงในเนื้อหาในสไลด์ต่อไปนะคะ ค่ะวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่องธรรมชาติของไฟฟ้าสถิตสำหรับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ภายในวันนี้นะคะหนึ่งนะคะนักเรียนจะสามารถอธิบายการทำวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าให้มีประจุไฟฟ้าโดยการขัดสีกันซึ่งเราจะได้ทำการทดลองภายในวันนี้ด้วยนะคะสองนะคะนักเรียนสามารถอธิบายกฎการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้าได้สามนักเรียนสามารถอธิบายการเกิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้นกับชนิดของประจุไฟฟ้าและ4สุดท้ายนะคะนักเรียนสามารถอธิบายและทดลองการทำวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าให้มีประจุไฟฟ้าโดยการเหนี่ยวนำได้นั่นเองต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนขอครูพลอยกับครูการแจกแบบทดสอบให้กับนักเรียนทุกคนเลยค่ะ เรียนครูจะให้นักเรียนทำ โดยใช้เวลา5นาทีซึ่งจะไม่มีผลต่อคะแนนนะคะ เขียนชื่อเขียนเลขที่ให้ถูกด้วยนะคะ ครูให้เวลานักเรียนถึง 10:40 น.นะคะ เหลือเวลาอีก4นาทีนะคะ ค่ะแบบทดสอบก่อนเรียนจะไม่มีผลต่อคะแนนนะคะ ต่อไปนะคะครูจะทำการแจกใบความรู้ให้กับนักเรียนนะคะและเราก็จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาเรื่องที่เราเรียนในวันนี้ และครูสนุกนะวันนี้ ได้ชีทครบกันยังทุกคน เบนจามินคือใครเนาะ วันนี้ แล้วต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมเกี่ยวกับชนิดของแรงระหว่างประจุไฟฟ้าโดยให้นักเรียนแบ่งกลุ่มที่เท่าๆกันนะคะครูพลอยครูการครูบอมค่ะนำอุปกรณ์ไปแจกด้วยค่ะ เอาเป็นยังไงกันบ้างถูให้มันเกิดนะคะนักเรียน ระวังมันบาดมือนะแผ่นเปอร์สเตกระวังด้วย เรามาเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยนะคะนักเรียนเห็นเด็กคนนี้ไหมคะ เห็นเขาไหมผมฟูก็เหมือนที่เราถูลูกโป่งกับผมของเราเมื่อกี้แหละค่ะมันก็คือปรากฏการณ์ไฟฟ้าสถิตไฟฟ้าสถิตเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากความไม่สมดุลของปริมาณประจุไฟฟ้าขั้วบวกและขั้วลบภายในวัสดุนะคะนักเรียนทำให้มันมีการเกิดการถ่ายเทประจุให้กันและกันเพื่อเพิ่มความสมดุล ให้เกิดเป็นแบบเท่ากันนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูจะอธิบายในขั้นต่อไป คนนี้คือใคร ทาริสเขาทำอะไร ทาริสเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวกรีกก็คือเขาได้ทดสอบก็คือนำแท่งอำพัน เดี๋ยวครูขออุปกรณ์ก่อนนะคะ ทาริสสมมติอันนี้ครูจะให้เป็นแท่งอำพันนะคะแล้วเขาเอาผ้ามาถู นี่ตอนแรกจะเป็นนิวตรอนนิวตรอนมีประจุเป็นยังไงคะ เป็นกลางทางไฟฟ้าก็คือบวกลบเท่ากันเขานำแท่งอำพันมาถูทำให้ประจุอิเล็กตรอนเนี่ยจากผ้าเนี่ยเคลื่อนย้ายมายัง ท่ออำพันเมื่อเราทำการทดลองเอาไปดูดเศษกระดาษอะไรเนี่ยมันก็จะดูดขึ้นมาเหมือนเราถูเพื่อให้อิเล็กตรอนมันเกิดการถ่ายเท เสร็จแล้วเอาไปจ่อกับเศษกระดาษมันก็จะเกิดการ ดูดโอเค แล้วทาลิสเนี่ยเขาก็เรียกอำนาจนี้ว่าไฟฟ้าหรืออิเล็กตรอนในภาษากรีกเราจะเรียกว่าอิเล็กตราโอเคจำไว้ดีๆนะอาจจะมีในข้อสอบ คนนี้คือใคร เขาทำอะไร เขาทำอะไร โดยเขาเนี่ยใช้ว่าวทดลองนะคะนักเรียนเหมือนที่นักเรียนวิ่งว่าวนั่นแหละค่ะ ประจุไฟฟ้าคืออำนาจทางไฟฟ้ามีกี่ชนิดคะมีกี่ประจุ มีประจุอะไรบ้าง นี่ครูก็ขอยกอะตอมของคุณรัตเตอร์ฟอร์ดมาให้นักเรียนดูนะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้จะเป็นกลางทางไฟฟ้าที่เราเรียกว่า เอาไว้อันนี้เป็นอะตอมตรงกลางเราจะเรียกว่านิวเคลียสก็คือมีโปรตอนกับนิวตรอนที่อยู่ด้วยกันตรงกลาง และมีประจุลบก็คืออิเล็กตรอนจะวิ่งอยู่รอบนอกจากที่เราเคยเรียนเคมีมาตอนม.4 ใช่ไหมคะพอจะจำได้ไหมเอ่ย คุณจะถามอัมพันธ์กับไนลอน อัมพันธ์กับไนลอนมีประจุเป็นอะไร
อัมพันธ์มีประจุเป็นลบครับไนลอนมีประจุเป็นบวก
ถูกต้องค่ะตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ วันนี้นะวันนี้วันที่เท่าไหร่22กลุ่ม2คุณให้กลุ่ม2นะคะ กลุ่ม2กับกลุ่ม4ออกมานำเสนอหน้าห้องให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าจากที่เราทดลองเนี่ยได้ผลเป็นอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาสรุปผลการทดลองที่ได้ทำไปเมื่อกี้นะคะ ก็ตารางบันทึกผลการทดลองศึกษาชนิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้านะคะ แผ่นเปอร์สเปกกับแผ่นเปอร์สเปกนะคะ เกิดแรงผลักค่ะ ลูกโป่งและเม็ดโฟมเกิดแรงดูด ลูกโป่งและถุงน้ำตาลทรายเกิดแรงดูดค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากผลการทดลองสรุปได้ว่าแผ่นเปอร์สเปกและแผ่นเปอร์สเปกเกิดแรงผลักกันค่ะ ก็ลูกโป่งและเม็ดโฟมเกิดแรงดึงดูด ลูกโป่งและถุงน้ำตาลทรายเกิดแรงดึงดูดเช่นกันค่ะ
ตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
ค่ะ กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มสี่เราจะมา สรุปผลการทดลอง ชนิดของวัตถุที่มีประจุไฟฟ้านะคะ 1. ท่อ PVC กับเศษกระดาษเกิดแรงดูดค่ะ 2. แผ่นเปอร์สเปกกับเศษกระดาษเกิดแรงดูดค่ะ 3. แผ่น PVC กับแผ่น PVC เกิดแรงผลักค่ะ
ว่า เลขที่อยู่ลำดับก่อนจะมีประจุเป็นบวกถูกไหม เลขที่อยู่ลำดับหลังจะมีประจุเป็น เราก็มาดูก่อนผ้าไหมคือเลขอะไร แท่งแก้วเลขอะไร เอาถามว่าแท่งแก้วมีประจุ มันต้องที่อยู่ลำดับก่อนจะมีประจุเป็นบวกอยู่ลำดับหลังจะมีประจุเป็นลบเรามาดูผ้าไหมผ้าไหมเป็นเลขอะไร ภายในอะตอมมีโปรตอนมีประจุเป็นบวกโดยมีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสถูกหรือผิด โปรตอนและอิเล็กตรอนมีประจุไฟฟ้าไม่เท่ากันใช่หรือไม่ ใช่ อ้าวทำไมล่ะทำไมนิวตรอนเป็นกลางทางไฟฟ้าซึ่งอยู่รวมกันกับโปรตอนภายในนิวเคลียสถูกหรือผิด นำวัตถุสองชนิดมาดูการเกิดการถ่ายโอนอิเล็กตรอนระหว่างวัตถุทั้งสองชนิดจริงหรือไม่ มันเกิดการถ่ายเทไงแล้วเราก็เอาไปจ่อกับเศษกระดาษมันก็เกิดการ เอาทาลีเป็นคนที่จำแนกชนิดประจุไฟฟ้าใช่ไหม คนที่จำแนกคือใคร เบนจามิน เอาผลรวมประจุ ก่อนกับหลังมีค่าเท่ากันเป็นไปตามกฎการอนุรักษ์ถูกไหม วัตถุที่ได้รับอิเล็กตรอนมีประจุเป็นบวก อิเล็กโทรสโคปเป็นอุปกรณ์ช่วยในการตรวจสอบแรงระหว่างประจุว่าดูดหรือผลักจริงไหม ไม่จริง การตรวจสอบบอกแค่ว่าเป็นลบหรือเป็นบวกแค่นั้นประจุไฟฟ้ามีสองชนิดคือบวกกับลบถูกไหม แรงระหว่างประจุไฟฟ้ามี มีแรงดูดกับแรงผลัก